จำเข้ามากูไม่รู้กูจำเข้ามาเคยได้ยินอยู่อะไรแหละ
ไอ้ยาว
จำได้จังมาก
กูก็จำเข้ามาอีกทีไม่รู้เลย
เมื่อกี้มึงพูดอะไร
ก็ที่บอกว่าป่าประกาศไงมึงไม่เคยดูไอ้ช่องเจ็ดตอนเช้าไอ้
เออเอาใหม่เอาใหม่เอาละ
กระดองงอกระดองไอ้เหี้ยชัดกันทีแรก
เฮ้ย
ไอ้นายคิดแล้วจะปล่อยผ่านไป
ไอ้ยาวเดี๋ยว กูบอกว่าอย่าใส่ชุดเพชรไง
ทำไม
มึงกับกูเนี่ยเริ่มแต่งตัวเหมือนกัน
ใครจะไม่รู้ใครเป็นใคร
เด็
นี่ถ้ากูไม่ได้ร้องก่อนกูโจ๊กนะเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้นมองดูข้างบนด้วยพี่
โอ้ยมองกัน ไอ้ทำไมอีโจเซฟทำท่าจะสวยกว่าพวกเรา
นะ สวยวันนี้สวย
เอากระจำงงกระจำงงเจ้าข่าเอ้ย
เออประกาศไป
บ้านนี้เมืองนี้ถ้าใครเก็บว่าวของพระปิ่นทองได้ให้เข้าไปแต่งงานภายในเมือง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไปกันใหญ่แล้ว
พวกออกแขกแล้วเล่นกันใหม่แล้ว
เราคนละเรื่องเลยเฮ้ย คนละเรื่อง
เรื่องอุทัยเทวี
อันนั้นมันนี่แก้วหน้าม้า โอ้โถให้มันรู้เรื่องสิไอ้ยาว ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับ
โอ้ โอ้โอ้
เป็นอะไร
โอ้เสียว
มึงคนละเรื่องแล้วยาว
มันเรื่องอะไรอ๋อไอ้ห่าไอ้เพลิน
ประกาศอะไร
เอ้าบ้านนี้เมืองนี้เจ้าชายทุกหัวมุมเมืองถ้าใครรู้ว่าหล่อใครรู้ว่ามีความสามารถให้เข้าไปเลือกคู่กับรจนา
ประกาศ เฮ้ย
ไอ้เรียกว่าคนดีๆพูดดีกว่า อะไรนะ
ยังคู่มา
ขอบคุณครูดานะขอบคุณครูดาแฟนคลับน้อง
ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว
อย่าหาว่าช้านะเราเอาเงินเข้าวัดนะฮะเงินเข้าวัด
พี่เป็นหนุ่ม โดดลุ่มแดดเดียวไร คู่เกี่ยวกอดเรือ เว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกระ ลง
ขอบคุณแฟนคลับที่ชมออนไลน์ด้วยนะ
ทน ระทมน้อยนา
แฟนคลับออนไลน์บอกว่าสาริกาหนึ่งองค์นะฮะ
จอดท่า ใด สาวไม่นำพา
ท่านที่ชมออนไลน์ต้องการอะไรบอกมาได้นะฮะ
วาสนา มีน้อยลอยไปตามเรือ คงเหลือเสือยังคู่มา ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว พี่เป็นหนุ่ม โดดลง แดดเดียว ไร คู่เดียวกอดเรือเว วา หนุ่มชาวเรือผิวเนื้อกระลง ทนระทม ระทมน้อยนา จอดท่า ใด สาวไม่นำพา วาสนา มีน้อย ลอยไป ตามเรือ ขอบพระคุณครับสำหรับเสียงปรบมือสำหรับทุกท่านที่ร่วมทำบุญกันมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวฟังจากศิลปินท่าน
อดิเทพฟ้ารุ่งครับ เป็นลิเกห้ารอหนึ่งร้องสองรำสามเบลสี่สาระห้าตลกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคืนนี้แฟนคลับที่ติดตามชมมาตลอด หากเคยชมแล้วก็ถือซะว่ามาด้วยความรักมาด้วยความเมตตาที่ยังไม่เคยชมเลยนะครับ ก็ชมให้จบเรื่องจากคืนนี้อดิเทพฟ้ารุ่งภูมิใจเสนอปิดทองเรื่อง รักต้องห้าม
รักต้องห้าม รักต้องห้าม วัดสำโรงใต้ 20
แสดงคณะสุดท้ายได้ชมกันนะครับ
2รักต้องห้าม
อย่างไรก็ชมด้วยความรักความเมตตานะครับ อย่าเพิ่งลุกหนีไปซะก่อน ดูให้ถึงฉากสุดท้ายของคืนวันนี้
รักต้องห้าม
นักรองลงสวรรค์เข้ามา